โอ้ฝนตกไม่หยุดเลยนะครับสำหรับวันนี้ สงสัยจะท่วมแน่นอน โอ้มาตลอดเวลาเลยไหม อ้าวมีหนุ่มๆมาหลบฝนด้วยนะเนี่ย
มาเอารถ มาซ่อมรถ
<laughs> มาซ่อมรถก็พูดไปงั้น
ว่าได้ไตรมาอีก
ว่าไงครับ
ทุ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนโชว์ปลาหน่อย โอ้โหโชว์โชว์นะครับ มาโชว์หน่อยโอ้โหใส่เบ็ดได้ปลานะครับวันนี้
ทำไมใส่เบ็ดได้ปลาฮะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยครับ
ทำไมได้ปลาวะเนี่ยวะ
ฝนฝนตกมันก็ต้องน้ำท่วมน้ำท่วมก็ต้องมีปลานะครับ ความอุดมสมบูรณ์
ความอุดมสมบูรณ์
อ้าวเจ้าหนุ่มรูปหล่อ จากหนุ่มรูปหล่อวันนี้ต้องการอะไรครับ
เอาโลดำ แล้วก็ ใส่สีลวดใส่เปลี่ยนเปลี่ยนล้อนะครับวันนี้
อย่างนอกอย่างในบ่
ครับยางนอกยางในด้วย
โอ้โห แล้วคิดยังไงมาใส่ตอนวันฝนตก
นาทีฉุกเฉินครับ
อ๋อ <laughs> เอาเอาสีอะไรดีเนาะ
นาทีฉุกเฉิน ผมว่าสีดำมาสวยครับ
อ๋อครับผมช่วงนี้กระแสดำมาแรงมาก
ดำกับแดง
ใคร ครับใครก็ใส่ดำกับแดงและเราเลือกดำเนาะ
ครับผม
โอเคเอาหยิบมาเลยครับสองวง นี่ วันนี้นาทีฉุกเฉินครับ มาตอนฝนตกเลย สงสารช่างกลัวไม่มีงาน เห็นสีลวดไหม สีลวดจับสองอีกแล้วนะครับ จับสองหนึ่งห้าสาม กับ หนึ่งห้าเจ็ดอ่ะถือไป ไปไปพร้อมกัน เดี๋ยวไปดูรถก่อน
สีดำเลยนะ
กระแสดำ
มาแรงไหมสีดำ
เครื่องดำ
อาช่างใหญ่ช่างก่อสร้างนะครับวันนี้เท่าแก่ก่อสร้างตั้งแต่มาทำงานที่ร้านนี้ใส่โลดำไปเยอะไหมครับ
โอ้เยอะแล้วครับ
อ๋อมีแต่ดำกับแดงหรือว่าดำเยอะกว่า
ไม่รู้เขาพิสดารตรงไหนไม่รู้
เขาชอบแต่สีอะไรนะส่วนมากลูกค้า
สีดำสีดำ
โอ้โห
เสื้อวินเทจ
กระแสดำ
ผมชอบสีเหอ
คลาสสิกคลาสสิก นี่แหละ
นี่นี่รถคันนี้แหละที่ไปครับ
เออสุดท้ายเบลไว้ท้ายเบลไว้ไว้
สำหรับเวฟร้อยสิบไอคันนี้นะครับ
เบลเบลก็สีดำนะครับเลย
สี เป็นสีน้ำเงินดำนะครับ วันนี้สถานที่ถ่ายไม่พอนะครับเพราะว่าฝนตก
อันนี้ก็ใส่สีรถสีดำ เอ้ยใส่โลสีดำ
ว่าไอ้
ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ คันนี้
แต่ตอนนี้ชอบสีดำตัว
ไฟ แอล อี ดี ครับผม
ยังยังช่วย
ส่วนยางเดิมก็ ก็ดูสวยนะครับแต่เจ้าของไม่ชอบ
ผมชอบครับจากโปรครับยางเดิม
เจ้าของชอบโลดำ
เส้นละ
อืม
จัดโปรครับจัดโปร
เอ้ยไม่ใช่สีถลก
ล้อเดิม วงล้อเดิมสีลวดเดิมยางเดิมบอกว่า ใครก็มี
ไอ้ถ้าใส่โลดำเข้าไปมันจะวิ่งเพิ่มจากร้อยยี่เป็นร้อยสี่แล้วนี่
ได้แน่นอนครับ
เพิ่มอีกร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ
เพิ่มเลย
หนึ่งร้อยยี่สิบ
มันจะวิ่งกว่าเก่าแล้วครับมันจะมาเนี่ย
วิ่งกว่ารถเก่าครับ
อ่าโอเคนะครับจัดเลย
อันนี้ระยองที่เลย
ในวันฝนตกแบบนี้
จะมีสติกเกอร์
ช่วงฝนตกอากาศหนาวแบบนี้ตัดเร็วจริงๆเนาะ
บาโบ
สีดำอีกแล้วครับท่านวันนี้
ให้อย่างเงาเลยนะครับ
โอ้ทางนู้นหมอกหมอกลงจัดเนาะ
หนาวหนาวควันออกจากปาก
นู่นเนาะ
หนาว
เพิ่มเติมคือสเตอร์หลังนะครับ โซ่เอาของเดิมไปก่อนนะครับสเตอร์หลังยี่สิบ
วัยรุ่นงมน้อย
แปดฟันครับ งบน้อยค่อยขยับ
งบน้อยใช้สอยไปก่อน
ส่วนสเตอร์เดิมของรุ่นนี้ก็คือสามสิบเจ็ดฟันนะครับ สามสิบเจ็ดฟัน สำหรับรถปีสองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ยี่สิบแปดฟันนะครับ ขับไปแล้วจะเป็นยังไง เจ้าของต้องลากหน่อยไหม น่าจะต้องลากเกียร์นิดหนึ่ง ส่วนซี่ลวดนั้น กำลังขึ้นอย่างขมักเขม้นนะครับ ขมักเขม้น ส่วน ข้างหลังนั้นก็เป็นของช่างวานะครับ
ขึ้นอย่าง
สำหรับช่างจรบ้านรวยก็
บ้านจนครับ
ฮะ
บ้านเกือบบ้านเกือบรวยครับ
โอ้ย พลาดผิดไป ก็เป็นข้างหน้านะครับ ซึ่ง จับสองนี้
พี่ถ้าเอาเข้าก็ดันมาทางนี้ไหม
ลูกค้ามักจะเรียกร้องตัวนี้เป็นประจำนะครับ
หมุนไปเบอร์สามเหมือนเดิมอ่ะ หมุนหมุนอีกฝั่งหนึ่ง
จับสอง
เออหมุนไปเลขสาม
สำหรับวัยรุ่นนะครับจัดให้
แล้วอีกทางหนึ่งปิดใช่ไหม
โอเคครับ
หมุนเสร็จแล้วกด
เบอร์สองหรือเบอร์สาม
อะไรเบอร์
สามเลย
เบอร์สิบสี่เอาไปเลย อ่ะเหยียบไปด้วยเดี๋ยวกระเด็นกระโดนมา อ่าพอสลับมาสลับมานี่
ไว้
ตรงกันครับ อืม อืม อันนี้เจ้าของอยากลองเองนะครับเพราะความ ดื้อรั้นไม่รอช่าง
หากยังขมักเขม้น ภาคเขมรเอา
เอาย้ำอีกอย่างละรอบที่ปึ๊ดๆตรงไหนก็ได้ย้ำแบบยาวๆเออเหยียบไปด้วย
ว่ายังทำไม ภาคไทยก็เยอะเยอะ เงียบเงียบ นี่ยามาเฮมงเกินนะถูกไหม
เอา
อากุย
ส่วนยางนอกครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ของคูก้า เค วัน นะครับลายไฟ ห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ด
ไม่ได้คิดเองครับถามช่างล้วนๆ
นี่ลายไฟเลยนี่ ถามใครนะถามช่างให้ช่างจัดให้เลยใช่ไหม
ให้ช่างจัดให้เลย
<laughs> ครับ ส่วนยางในก็ เบอร์สองร้อยสิบเจ็ดนะครับ
อ๋อ ถอดกลับด้าน
ถอดยังไง อยู่ในช่วงขั้นตอนดัดนะครับ ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เอานะครับที่นี่
อันนี้เก้าสิบเก้าจุดเก้าด้วย
เก้าสิบเก้าจุดเก้า ไม่เอาต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มใช่ไหมช่างวะ ฮะต้องร้อยคนดัดคนดัดไม่เต็มบาทครับแต่ว่าเวลา
<laughs> เกือบจะ
แต่ แต่ถ้าดัดวงล้อเมื่อไหร่ต้องเต็มครับ งานต้องมาก่อน
เกือบจะเต็มร้อย
ทำไงได้ล่ะครับช่วงนี้กระแสดำมานะครับ จะถูกจะแพงก็ดำไว้ก่อน ส่วนที่เพิ่มเติมนะครับคือป้ายทะเบียนนะครับ คล้ายๆจะเป็น
แน่นเลยไหม
สีน้ำเงินหรือเปล่าหรือสีฟ้า
สีฟ้า
ออกฟ้าฟ้านะครับ สำหรับล้อด้านหลังนะครับ ดัดพร้อมกับใส่ยางเรียบร้อยนะครับ เช่นเคยนะครับสำหรับยาง ยี่ห้อคูก้าของเรานี่เองนะครับ
แล้วตอนใส่บาตรไปมันจะไม่ขึ้นหรอ
ส่วนโลโก้เจ้าของเลือกเองนะครับ FALCON สีดำ
หมูเดียว ก็ต้องเปล่า มาสองคนก็ต้อง
เราจะไปเอาเงินที่บ้านนะ ปูนใจในรถเยอะ
ต้องพาใครมาสักคนหน่อยถึง
ส่วนซี่นั้นดัด ได้ศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล็อกให้ด้วยนะครับ เพื่อความแข็งแรงทนทาน
ไหล
<coughs> ส่วนล้อหลังก็ประกอบเข้าแล้วครับโดยช่างจร สเตอร์ใหม่นะครับแต่ว่าเจ้าของไม่อยากโชว์นะครับใส่บังโซ่ไปเลย
โชว์อะไรให้ดูเลยเออ
ที่ไม่อยากโชว์เพราะอะไรครับเพราะ ยังไม่มีเงินใส่โซ่ใช่ไหม <laughs> ครับขั้นตอนต่อไป เปลี่ยนสเตอร์น้อยก็ต้องตัดโซ่นะครับอ่าเรามีเครื่องมือพิเศษนะครับไว้ตัดโซ่ ไม่ต้องเจียไม่ต้องสกัดนะครับเครื่องนี้ สะดวกและปลอดภัยรวดเร็วนะครับสำหรับเครื่องนี้ ขึ้นขอบยัง
แล้ว
อ่า อ่าครับสเตอร์นี้คือยี่สิบแปดฟันเนาะ ใช่ไหมจอน
ยี่สิบแปดฟัน
ยี่สิบแปดฟัน อ่านะครับดูแล้วก็ ถึงจะใช้โซ่เดิมแต่ก็ดูสวยงามนะครับ
วันเอาตัวเมียหมุย ตัวเมียเบอร์สิบหมุย อืม
ด้วย ไม่จะลุง
เพชรลุง
แสดงครับโอ้ยเหี้ย
เยอะเลย
ใจเย็น
ตีไงเสื้อเขียวไหม
เย่
การจะแร่
ใช่ หัว แล้วคนขนาดรู้จัก มันแต่ไม่รู้อะ
ลูกหนี้ ลูกหนี้เนี่ย
อ่านะครับก็สวยงาม
ตังเครื่อง
เจ้าของ เจ้าของรู้สึกยังไงครับพอใจกับ
พอใจครับ
อ่าครับผม
ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
แล้วทำไมต้องถอดเสื้อล่ะครับเพราะอะไรครับฝนตกแล้วเปียกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับกลับไป
อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ที่รับชม